สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกๆคนนะคะ เรากำลังอยู่ในรายวิชาภาษาไทยค่ะนักเรียน แน่นอนว่ารายวิชาภาษาไทยนั้นก็ต้องพบกับคุณครูหลิวหรือว่าคุณครูอัชราชูบรรจงนั่นเองนะคะ รายวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ แน่นอนว่าเรากำลังอยู่ในเรื่องของภาษาถิ่นค่ะ นักเรียนคะ เราเรียนภาษาถิ่นไปทั้งหมดกี่ภาษาแล้วเอ่ยอ่าสองภาษานะคะ นั่นก็คือถิ่นแรกที่เราเรียนไปนั่นก็คือภาษาเหนือนะคะ อันที่สองก็คือภาษาอีสานนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีภาษาใต้ค่ะมาฝากนักเรียน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาให้พร้อม แล้วก็แบบฝึกหัดค่ะ เพื่อที่จะทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
ปลาทุกๆเลยสดๆจากทะเลค่ะ
โอ้โห น้ำทะเลใสมากๆเลยค่ะ
เรือเยอะมากๆเลยค่ะคุณแม่
ใช่เลยค่ะ เอ๊ะ
น้องใจซื้อปลาปีตาวันนี้พี่ขายปลาไม่ได้เลยนี่น้องเออ
ขายอะไรนะคะแม่ค้า
ขายปลานี่น้องโลไม่ใจแป้งนี่ช่วยซื้อให้ตาน้อง
ไม่เข้าใจเลยค่ะเออพูดภาษาอะไรอะคะแม่ค้า
ภาษาใต้นี่น้องไม่ใช่คนใต้เหรอ
อ๋อ ภาษาใต้แต่ว่าเราไม่เข้าใจภาษาใต้เลยค่ะครูปอแม่ค้าช่วยพูดเป็นภาษาไทยมาตรฐานได้ไหมคะ
แสดงว่าเราต้องเร่งกลางอันนี้เลยเมียนไข่มีออกแน่โอ้ยน้องคะช่วยซื้อปลาพี่หน่อยได้ไหมคะถูกๆนะคะสดๆจากทะเลเลย
โอ้โห ขายปลากิโลเท่าไหร่คะเนี่ย
กิโลละไม่แพงค่ะรับรองเลยว่าถูกจากท้องตลาดเลยค่ะ
อ๋อถูกกว่าท้องตลาด
ถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนค่ะ
เท่าไหร่ล่ะคะ
ห้าสิบห้าบาทเองค่ะแต่แต่ถ้าในท้องตลาดเนี่ยขายแพงมากเลยค่ะเป็นร้อยค่ะลูก
โอ้ห้าสิบห้าบาท เอ๊ะครูปอคะ เรายังขาดวิทยากรภาคใต้อยู่นะคะเพราะฉะนั้น
ใช่แล้วค่ะ
เราเหมาปลาแล้วก็เชิญคุณแม่ค้าเนี่ยไปเป็นวิทยากรภาษาใต้นะคะ ในการพูดภาษาใต้นะคะ ให้ความรู้แก่เด็กๆได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะพี่เก่งอยู่แล้วค่ะแร่งไตเก่งค่ะ
อ่าเอาละค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราขอตัวแม่ค้านะคะหยุดการหาปลาขายปลาสักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปในห้องเรียนกันนะคะไปเรียนเกี่ยวกับ
ภาษาถิ่นใต้กันนะคะ
ภาษาใต้นะคะเอาละค่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เอาละค่ะ ไปเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
เด็กกลับมาที่ห้องเรียนของเรานะคะ ลาจากจากทะเลแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ คุณแหม่มพาแม่ค้าสุดสวยของเรามาด้วยนะคะ แม่ค้าหาปลาของเราหน้าตาคุ้นๆไหมคะเด็กๆ โอ้โห แน่นอนค่ะ ก็คือคุณครูอุมาพรกังแฮนะคะ หรือว่าคุณครูกิ่งกิ่งนั่นเองค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูกริ่งกิ้งนะคะ จะมาเป็นวิทยากรพิเศษนะคะ ให้กับเราในการแหลงใต้นะคะ คุณแหม่มออกเสียงถูกต้องไหมคะ
ตกตองค่ะแล่งตายค่ะ
อ่าแหลงใต้นะคะ โดยเราจะมาเรียนรู้ถึงคำศัพท์นะคะ ของภาษาไทยมาตรฐานนะคะ และภาษาถิ่นใต้กันก่อนค่ะเด็กๆ ซึ่งแน่นอนค่ะครูกิ่งคะ ในภาคใต้เนี่ยเขาก็จะมีจังหวัดหลายจังหวัดใช่ไหมคะ ซึ่งแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาอาจจะมีคำศัพท์ หรือว่ามีการออกเสียงเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะครูกิ่ง
ใช่เลยค่ะ
อ่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะคำภาษาใต้แหลงใต้ในแบบฉบับของคุณครูกริ่งกิ้งนั่นเองค่ะเอาละค่ะคำศัพท์คำแรกนะคะที่เราจะมาสนทนาภาษาใต้กันนะคะ ก็คือคำว่าสับปะรด เดี๋ยวให้คุณครูกิ่งกิ้งนะคะ ออกเสียงภาษาถิ่นใต้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆปลายทางนะคะ ออกเสียงไปตามคุณครูกิ่งกิ้งเลยค่ะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะครูกิ่ง
สับปะรดใช่ไหมคะภาษาใต้ของเรานะคะก็จะพูดว่าอย่านัด
อย่านัด คุณแหม่มออกเสียงถูกถูกต้องไหมคะ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่าขออีกหนึ่งครั้งค่ะครูกิ่ง
อย่านัด
อย่านัด คำต่อไปเลยนะคะคำต่อไปคือคำว่ามะละกอค่ะ ภาษาถิ่นใต้ก็คือ
ล่อกอ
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 ล่อกอ เด็กๆปลายทางกำลังออกเสียงตามคุณครูกิ่งกิ้งหรือเปล่าคะ โอ้โหเสียงดังฟังชัดมากเลยนะคะคำต่อไปเลยค่ะขนุน ภาษาถิ่นใต้ก็คือ
นุน
นุ่น
นุน
นุ่น เก่งมากๆเลยค่ะคำต่อไปค่ะ น้อยนา ภาษาถิ่นใต้ก็คือ
หน่อยหน้า
หน่อยนา อีกหนึ่งครั้งค่ะ
หรือว่าอาจจะพูดเป็นภาษาไทยมาตรฐานด้วยค่ะหน่อยน้อยนา
อ่าภาษาใต้ก็จะบางคำก็จะเหมือนภาษาคล้ายๆกับภาษาไทยมาตรฐานใช่ไหมคะจะพูดคำว่าน้อยหนาก็ถูกต้องใช่ไหมคะครูกิ่งอ่าถูกต้องค่ะต่อไปค่ะคำต่อไปนะคะก็คือน้ำพริก
คล้ายๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น้ำพริก ภาษาถิ่นใต้ก็คือ
ชอบมากเลยค่ะนี้นำชุบ
หนามชุบ
นำชุบ
หนามชุบเวลาเด็กๆออกเสียงนะคะเด็กๆก็จะเห็นใบหน้าสวยๆของครูกิ่งกิ้งนะคะเด็กๆก็อาจจะแสดงท่าทางนะคะหรือว่าออกเสียงตามคุณครูกิ่งกิ้งได้เลยค่ะถือว่าไม่ผิดนะคะต่อไปค่ะ อร่อย อร่อย ภาษาถิ่นใต้ก็คือ
ร้อย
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 แต่ถ้าได้แรงอกนะคะก็บอกร้อยอย่างแรง
ร้อยอย่างแรง
เก่งมากค่ะ
อ่าเก่งมากๆเลยนะคะต่อไปค่ะโมโห ภาษาถิ่นใต้ก็คือ
วิบ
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 วิบ ถูกต้องไหมคะครูกิ่ง
ฉันวิบเธอเหรอนะ
อ่าแสดงว่าครูกิ่งโมโหครูแหม่มแล้วนะคะครูแหม่มออกเสียงถูกต้องแล้วใช่ไหมคะครูกิ่ง
ถูกต้องค่ะ
อ่า ถูกต้องแล้วนะคะต่อไปค่ะคำว่ารัก รัก ภาษาถิ่นใต้ก็คือ
รัก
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 ฉันรักเธอฉันรักสู้ก็ได้ค่ะ
อ่าแปลว่าอะไรคะครูกิ่ง
แปลว่าฉันรักเธอค่ะ
อ่าแสดงว่าคุณครูกิ่งอ่าถ้าบอกว่าคุณครูกิ่งกิ้งรักเด็กๆปลายทางจะต้องพูดว่าอย่างไรคะ
ครูกิ่งกิ้งรักเด็กๆปลายทางนะคะ
อ่าเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆต่อไปนะคะคำว่าคิดถึงค่ะ ภาษาถิ่นใต้ก็คือ
คล่องใจ
ข้องใจ
คล่องใจ
ข้องใจ ต่อไปเลยค่ะคำว่าพูดค่ะ ภาษาถิ่นใต้ก็คือ
แรง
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 แรง ถ้าถามว่าถ้าถามเด็กๆปลายทางว่าพูดภาษาใต้ได้ไหมต้องพูดว่ายังไงคะครูกิ่ง
น้องแรงตายได้ไหมลูก น้องแรงตายได้ไหม
เด็กๆปลายทางก็สามารถโต้ตอบได้เลยนะคะต่อไปค่ะคำว่ากลับบ้านค่ะ ภาษาถิ่นใต้ก็คือ
ลบบาน
อีกหนึ่งครั้งค่ะ
ลบบาน
อ่าลบบ้านนะคะบ้านไม่ได้หลบไปไหนนะคะแต่ว่าเรากำลังกลับบ้านนั่นเองค่ะต่อไปค่ะคำว่าดูค่ะ ภาษาถิ่นใต้ก็คือ
แล แล
แลนี่เลยค่ะคุณครูกิ่งกิ้งมีท่าทางให้ด้วยใช่ไหมคะนี่ก็คือแล แปลว่าดูนั่นเองค่ะต่อไปนะคะทำงานค่ะภาษาถิ่นใต้ก็คือ
ทำงานหรือจะออกเสียงว่าทำห้านก็ได้
อ่าทำงานหรือว่าทำห้านก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองค่ะต่อไปค่ะ เด็กค่ะ ภาษาถิ่นใต้ก็คือ
เด็ก เด็ก
อ่าก็คือเด็กนั่นเองนะคะต่อไปค่ะคำว่าเพื่อน ภาษาถิ่นใต้ก็คือ
เผือน เผือน
อ่าเผือนก็แปลว่าเพื่อนนั่นเองค่ะต่อไปค่ะ ฉันค่ะ
ชัน ชัน
อ่าชาน ชานและถ้าเธอล่ะคะครูกิ่ง
สู้
ซู
สู้
ชานกับ
สู้ฉัน
ซูอา
รักสู้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
แปลว่าอะไรคะ
ฉันรักเธอค่ะ
อ่าเก่งมากๆเลยค่ะต่อไปค่ะคำว่าช้างค่ะภาษาถิ่นใต้ก็คือ
ช่าง ช่าง
อ่าช้าง ช้างแปลว่าช้างค่ะ ต่อไปค่ะรองเท้า ภาษาถิ่นใต้ก็คือ
เกือก เปล่งเสียงตามคุณครูได้เลยนะคะเกือก
เกือก เกือกเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าโกหกค่ะ ภาษาถิ่นใต้ก็คือ
ขี้ฮก ขี้หก
ขี้ฮก ขี้ฮก ถ้าบอกเด็กๆปลายทางว่าการโกหกเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราจะต้องพูดว่าอย่างไรคะครูกิ่ง
เด็กๆคะการขี้หกเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะอย่าทำนะลูก
อ่าอย่าทำนะคะคุณครูกิ่งตักเตือนแล้วนั่นเองนะคะต่อไปค่ะคำว่าสนุกมากค่ะ ภาษาถิ่นใต้ก็คือ
นุกจัง นุกจัง
อ่านุกจัง นุกจังเอาละค่ะต่อไปค่ะเราจะมาเพิ่มเติมความรู้นะคะเกี่ยวกับภาษาถิ่นใต้ค่ะไม่ใช่ว่าเราจะมีเพียงแค่ภาษาถิ่นใต้ที่เป็นคำศัพท์นะคะระหว่างคำไทยมาตรฐานกับภาษาถิ่นใต้ซึ่งภาษาถิ่นใต้บางคำนะคะเขาก็จะมีการออกเสียงนะคะที่คล้ายกับภาษาไทยมาตรฐานค่ะแต่ว่าความหมายเนี่ยจะแตกต่างกันไปนั่นเองค่ะมีคำว่าอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะคำแรกนะคะภาษาไทยมาตรฐานนะคะออกเสียงว่าใคร ใครนะคะภาษาถิ่นใต้ก็ออกว่า
ใคร
ใครแต่ว่าความหมายแตกต่างกันค่ะใครที่เป็นภาษาไทยมาตรฐานนะคะใช้สระไอไม้ม้วนนะคะจะหมายถึงคนไหนหรือว่าผู้ใดนะคะแต่ถ้าเป็นใครที่เป็นภาษาถิ่นใต้นะคะใช้สระไอไม้มลายจะหมายถึงตะไคร้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆเขียนนะคะหรือว่าออกเสียงเนี่ยก็จะต้องเรียนรู้ความหมายของคำด้วยค่ะต่อไปค่ะ คำไทยมาตรฐานนะคะก็คือคำว่ามะลิค่ะภาษาถิ่นใต้ก็คือ
มะลิ
มะลินะคะแต่ว่าภาษาไทยมาตรฐานเนี่ยจะหมายถึงมะลิหมายถึงก็คือชื่อดอกไม้นะคะแต่ถ้าภาษาถิ่นใต้เนี่ยมะลิเนี่ยในจังหวัดของทางพัทลุงเนี่ยเขาจะหมายถึงอะไรคะครูกิ่ง
ก็หมายถึงว่า ยานัดหรือสับปะรดนั่นเองค่ะ
เห็นไหมคะว่าออกเสียงเหมือนกันเขียนเหมือนกันนะคะแต่ว่าความหมายเนี่ยแตกต่างกันนั่นเองนะคะต่อไปค่ะส้มนะคะเป็นภาษาไทยมาตรฐานค่ะภาษาถิ่นใต้ก็คือ
ส้ม
อ่าแต่ว่าความหมายเหมือนกันหรือเปล่าเรามาดูเลยนะคะ ส้มที่เป็นภาษาไทยมาตรฐานนะคะจะหมายถึงชื่อผลไม้นั่นเองค่ะแต่ถ้าเป็นภาษาถิ่นใต้นะคะส้มจะหมายถึงอะไรคะ
ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวค่ะส้มๆ
อ่า เขารวมถึงอะไรบ้างคะผลไม้ชนิดนี้
รวมทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่ามันจะเป็นมะมะม่วงหรือว่าอันนี้ค่ะ
อ่ามะม่วงอ่ามะนาวได้ไหมคะ
ได้ค่ะที่มีรสชาติเปรี้ยว
อ่าที่มีรสเปรี้ยวนั่นเองก็จะเรียกว่าส้มค่ะเด็กๆอ่าส้มแหลวแปลว่าอะไรคะ
ส้มมีเลว ส้มมากส้มมีเลว
อ่าส้มอีแหลวแปลว่าส้มมากนะคะเด็กๆต่อไปค่ะภาษาไทยมาตรฐานนะคะ จะเป็นคำว่าฝรั่ง ฝรั่งแต่ถ้าเป็นภาษาถิ่นใต้เนี่ยเขาจะใช้คำว่าอะไรคะ
ที่บ้านนะคะเรียกว่าชมพู ชมพูนะคะ
ชมพูถ้าครูแหม่มเนี่ยไปที่จังหวัดครูกิ่งอยู่จังหวัดอะไรคะ
บ้านของลุงจริงๆนะคะอยู่ที่จังหวัดตรังค่ะ
อ่าอยู่ที่จังหวัดตรังนะคะถ้าครูแหม่มเนี่ยเดินไปบอกครูกิ่งว่าครูแหม่มขอซื้อฝรั่งเนี่ยครูแหม่มจะได้อะไรคะ
จะได้ชมพู่กลับไปนะคะ
อ่าจะได้ชมพู่กลับไปแล้วถ้าครูแหม่มบอกว่าเอ๊ะขอซื้อชมพู่ค่ะครูกิ่งครูแหม่มจะได้อะไรคะ
ก็จะได้ชมพู่กลับไปนะคะ
อ่าแสดงว่าภาษาถิ่นใต้เนี่ยชมพู่จะหมายจะหมายถึงฝรั่งนะคะแล้วก็ชมพู่ที่เป็นชมพู่แก้มแหม่มนะคะหรือว่าชมพู่ที่เป็นผลไม้นั่นเองนะคะใช้ได้ทั้งสองความหมายค่ะต่อไปนะคะก็คือคำว่าพริกนั่นเองค่ะภาษาถิ่นใต้เรียกพริกว่าอะไรคะ
ภาษาใต้นะคะเรียกพริกว่าดีปลี
ดีปลี ก็จะแปลว่าพริกเหมือนกันนั่นเองนะคะต่อไปนะคะสิ่งสิ่งนี้ภาษาไทยมาตรฐานเรียกว่าฟักทองค่ะแล้วภาษาถิ่นใต้นะคะครูกิ่งเรียกว่าอะไรคะ
นำเตา
หน่ำเตา
นำเตา
โอ้โหเก่งมากค่ะขอเสียงปรบมือให้เด็กๆปลายทางด้วยนะคะ
โอ้ นุกแรงค่ะครูกิ่งกิ่งเฮ้อ <laughs> ได้ไหมคะ
เด็กๆนุกไม้
ได้ไหมคะอ่าเด็กๆรู้มานะคะ
เด็กๆนุกไม้
พอได้ไหมคะครูกิ่ง
ได้เลยค่ะ
อ่าโอ้โหวันนี้นะคะเด็กๆคะสนุกมากๆเลยนะคะ วันนี้นี่โอ้โหครูกิ่งนี่จัดเต็มเลยค่ะเด็กๆคะโอ้โหทั้งท่าทางนะคะ ทั้งสำเนียงนะคะโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยค่ะ เอาละค่ะคุณแหม่มค่ะวันนี้นะคะ ก็ต้อง
ขอขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณครูอุมาพรกังแฮนะคะ เป็นครูภาษาไทยเหมือนกันอยู่ชั้นป หนึ่ง นั่นเองนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณครูกิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะต่อไปนะคะเรามาดูกิจกรรมของเด็กๆปลายทางกันบ้างนะคะซึ่งกิจกรรมของเด็กๆปลายทางวันนี้นะคะก็คือใบงานที่สามค่ะเรื่องภาษาถิ่นใต้นั่นเองนะคะโดยหน้าตาของใบงานเป็นแบบนี้เลยนะคะครูแหม่มจะมีคำศัพท์มาให้นะคะไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยมาตรฐานนะคะหรือว่าภาษาถิ่นใต้นะคะด้านขวาจะมีตารางนะคะระหว่างภาษาไทยมาตรฐานแล้วก็ภาษาถิ่นใต้มาให้เด็กๆนั่นเองค่ะเด็กๆก็จะต้องนำคำนะคะที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะไปเติมลงในตารางให้ถูกต้องค่ะเอาละค่ะเด็กๆปลายทางพร้อมไหมคะ
ค่ะ ค่ะ พร้อมแน่นอนค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ ภาษาถิ่นใต้เขาก็จะใช้พูดกันในจังหวัดที่อยู่ทางภาคใต้นะคะของประเทศไทยค่ะส่วนคำภาษาไทยมาตรฐานเนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะ แน่นอนค่ะ ก็จะเป็นภาษานะคะที่ใช้พูดอย่างเป็นทางการของคนไทยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูด ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารในเรื่องของตัวหนังสือการเขียนต่างๆนะคะ ก็จะใช้ภาษาไทยมาตรฐานนะคะ ในการสื่อสารเพื่อเป็นข้อตกลงกันว่าจะได้เข้าใจกันในประเทศนะคะ จะได้ไม่ว่าคนที่อยู่ทุกภาคนะคะ ภาคเหนืออีสานกลางใต้นะคะ ก็จะใช้ภาษานี้ในการสื่อสารจะได้เข้าใจตรงกันนั่นเองค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆเรามาทบทวนเกี่ยวกับคำศัพท์นะคะของภาษาถิ่นใต้กันบ้างค่ะ
อ่า ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ครูแหม่มกับครูปอนะคะพูดภาษาไทยมาตรฐานค่ะแล้วให้เด็กๆปลายทางนะคะ ลองออกเสียงลองพูดเป็นภาษาถิ่นใต้นะคะ
ค่ะ
ลองดูซิว่าเด็กๆปลายทางเนี่ยจะจำคำศัพท์ได้หรือหรือไม่นะคะอ่าคำแรกเลยค่ะ เอาคำว่าอะไรดีคะ
อ่า คำแรกนะคะใกล้ตัวเลยคือคำว่าเด็กค่ะนี่คำว่าเด็กออกเสียงว่ายังไงนะคะเด็กๆ
ออกเสียงว่า
เด็กอ่าอีกรอบค่ะ
เด็ก เด็ก
เด็กอ่าเก่งมากๆเลยค่ะคำที่สองคำว่าอะไรดีคะคุณแหม่มคะ
อ่าคำที่สองนะคะครูแหม่มขอคำว่า ดูค่ะ
อ่าคำว่าดูนะคะภาษาถิ่นใต้ว่าอย่างไรอย่าไปปนกับภาษาอีสานภาษาเหนือนะคะก็คือ
แล
แล อีกครั้งค่ะเด็กๆแล เก่งมากๆเลยค่ะต่อไปค่ะคำนี้เนี่ยเด็กๆรอคอยทุกเย็นนะคะเพื่อที่จะ กลับบ้านนี่กลับบ้านภาษาถิ่นใต้ว่าอย่างไรคะ โอ้โหออกเสียงกันชัดเลยนะคะอยากกลับบ้านแย่แล้วก็คือ
ลบบาน
ลบบานอีกรอบค่ะ
ลบบาน
ลบบานอ่าต่อไปค่ะคำว่าอะไรดีคะคุณแหม่มคะ
ต่อไปนะคะ
เอาเป็นอาหารบ้างอ่าก็คือน้ำพริกนี่
อ่า
น้ำพริก
น้ำพริกคืออะไรเอ่ย
ออกเสียงน้ำเหมือนกันเริ่มต้นนะคะก็คือ
น้ำชุบ
น้ำชุบอ่าอีกรอบค่ะเด็กๆนี่แปลว่าน้ำพริกนั่นเองนะคะ
อ่า น้ำชุบ อ่ะคำสุดท้ายค่ะคำว่าอร่อยค่ะภาษาถิ่นใต้ว่าอย่างไรเอ่ย
ค่ะ อ่า นี่ออกเสียงดังๆเลยค่ะเด็กๆว่า
ร้อย
ร้อยอ่า
หรือว่าร้อยจังหู้
อ่าร้อยจังหู้นะคะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะคะซึ่งถ้าครูปอกับครูแหม่มนะคะออกเสียงผิดพลาดผิดเพี้ยนไปบ้างนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะแต่ว่าพยายามนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปฝึกฝนนะคะเด็กๆปลายทางก็เช่นเดียวกันไม่ว่าอยู่ภาคไหนนะคะภาคเหนืออีสานกลางใต้เราอยากจะเรียนรู้นะคะภาษาของผู้อื่นนะคะเพื่อเป็นความรู้อ่านะคะเป็นความรู้นะคะในการที่บางทีเราอาจจะได้ไปเที่ยวไปทำงานไปในที่ต่างๆนะคะจะได้เข้าใจนะคะแล้วก็สื่อสารนะคะกันด้วยและอีกหนึ่งเลยก็คืออะไรคะคุณแหม่มคะก็คือเรื่องของเสน่ห์นะคะอ่า
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะการเป็นเอกลักษณ์เอกลักษณ์นะคะของภาคนั้นๆนั่นเองค่ะซึ่งโอ้ภาคเหนือเนี่ยอย่างที่ได้เรียนกับครูแอร์ไปแล้วก็จะเป็นเสียง
ค่ะ อ่าหวานหวาน
ช้าๆเนิบๆอ่อนหวานนะคะส่วนครูกิ่งก็จะเป็นได้แรงอกนะคะก็คือจะดุดันนะคะดุเดือดนั่นเองค่ะจะพูดเร็วนะคะ
<laughs> ค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะแล้วก็ภาคอีสานนะคะที่เราเพิ่งผ่านกันมาหมาดๆเลยนะคะก็จะได้อารมณ์นะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นความน่ารักนะคะแตกต่างกันไปในแต่ละภาคนั่นเองนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นเสน่ห์นะคะของแต่ละภาคขอให้เด็กๆนั้นช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้ด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับนะคะภาษาถิ่นในวันนี้นะคะ นั่นก็คือภาษา ใต้นั่นเองนะคะ หวังว่านักเรียนนั้นจะเข้าใจในเรื่องของภาษาท้องถิ่นในภาคใต้มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนที่สำคัญก็คือหลังจากเรียนเสร็จแล้วนะคะ ตรวจเช็คใบงานให้เรียบร้อย ดูว่าเราทำถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็อย่าลืมระบายสีตกแต่งใบงานของเราให้สวยงามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูหลิวต้องลาไปก่อนแล้วนะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ